ครับก็ได้มาถึงเขื่อนแก่งกระจานนะครับ แก่งกระจาน ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ FC นะครับ ก็ได้มีโอกาสมานะครับ ก็มาทำคลิปให้ FC ดูนะครับ เป็น เขื่อน แก่ง กระจานนะครับ ก็เป็นป้ายนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับของ นะครับกรมชลประทานนะครับ จังหวัด เพชรบุรีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่อง นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้ว นะครับ ก็มันเป็นบรรยากาศที่ สันเขื่อนนะครับ เป็นสันแดมแก่งกระจานนะครับ เป็นแดมหนึ่งนะครับ เป็นแดมหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปชมที่แดมสอง แล้วไปชมที่แดมสองกันอีกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ เป็นแก่งกระจานนะครับ ก็จะถ่ายทำเป็นคลิป สั้นๆนะครับ ก็ เดี๋ยวผมต้องใช้วอลนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ให้ FC ได้ ติดตามนะครับ ได้ชม นะครับได้ชมบรรยากาศที่ เป็นดินแก่งกระจาน นะครับ ก็เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยแดดร้อนครับแดดร้อนเมื่อเช้าหนาวนะครับ แต่ปัจจุบันร้อนมากเลย นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีช่อง YouTube ต่างๆ ก็ได้มา รีวิวภาพนะครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ